ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
วันนี้เราก็พบกันวันที่ หก พฤศจิกายน วันพฤหัสบดีแล้วนะคะ ประเด็นการเมืองก็ยังมีหลายเรื่องร้อนๆ เพราะว่ามันใกล้จะเลือกตั้งแล้วเนาะ
วันที่การเมืองร้อนแรงเมื่อวานเนี่ยถือว่าร้อนมากนะเพราะเป็นครั้งแรกที่คุณอนุทินพูดค่อนข้างชัดว่า
เรื่อง
ถ้าจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ยุบสภา
โดยไม่เป็นธรรมนะ จะยุบสภา
ยุบแน่
ยุบก่อนแน่โอ้โห ทีนี้เต้นกันเป็นเจ้าเข้านะครับ เรื่องนี้นี่ต้องถามพรรคส้มพรรคแดง
เอาแต่พรรคส้มที่เขาบอกแคมเปญเขาคืออะไรนะคะ มีเราไม่มีเทา
ใช่ตอนนี้เขาก็ขยี้เทาแต่ดูเหมือนจะโฟกัสไปที่บางบุคคลเท่านั้น
อ่าฮะ
นะ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราต้องเอาผู้สันทัดกรณีมาวิเคราะห์วิจารณ์หน่อย
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกของวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ จริงๆท่านเป็นอดีตกกตนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยท่านก็ถือได้ว่าเป็น commentator ทางการเมืองอีกท่านหนึ่ง
ใช่
ที่มีมุมมองน่าสนใจนะคะ ต้อนรับอาจารย์สมชัยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมิวเอ่อพี่สำราญครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ ครับก็เมื่อวานร้อนร้อนร้อนแรงนะอาจารย์คุณอนุทินชาญวีรกูลถึงขั้นพูดชัดเจนแล้ว ว่าถ้ามันไม่ชอบธรรมผิดปกติจริงๆนี่ก็ยุบก่อนก็ได้
ครับ
อาจารย์
อันนี้หนูขู่ราชสีห์
ขู่ราชสีห์
ราชสีห์นี่คือใครคะ หนูเนี่ยพอรู้
<laughs> ราชสีห์ก็ ก็ฝั่งที่เขามีเสียงเยอะๆอ่ะแล้วก็ขู่เอาขู่เอานะครับว่าจะอภิปรายไม่วางใจ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นส้มไม่ว่าจะเป็นแดงนะครับตอนนี้ก็โดนหนูขู่แล้วครับ
แค่ขู่หรือจะเอาจริงอาจารย์
เอาจริงด้วย
คือหมายถึงว่า
จริงด้วย
ถ้าแดงส้มยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณอนุทินยุบสภาแน่ทรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับเพราะเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากมีบาดแผลพูดตามตรงนะ
ครับ
อ่าฮะ
อภิปรายเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าเขายกมือก็แพ้แน่นอน
อ่าใช่เสียงข้างน้อยไง
ถูกไหมครับ เอ่อ
รัฐบาล
เสียงข้างน้อยนะฮะหลังจากนั้นถ้าแพ้ปั๊บเนี่ยก็ยุบสภาหรือลาหรือลาออกก็จริงอะนะแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของบาดแผลนะครับว่าอยู่ในสภาแล้วเนี่ยโดนอภิปรายแล้วก็มีเรื่องราวหลายต่อหลายเรื่องขึ้นมาเวลาที่จะเป็นการเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ย
อืม
โดนหยิบยกเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาใช้เป็นประเด็นในการโจมตีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากว่าอยู่กันดีๆอยู่กันจนครบตามสัญญาฉันก็ทำตามที่สัญญาไว้นะครับว่าก็คือจะผลักดันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าหากว่า <laughs> มายุ่งกับเขามากเกินไป นะครับจะมายื่นอภิปรายไม่วางใจแล้วดูท่าทีแล้วเนี่ยเอาจริงเอาจังนะนะฮะสองพรรครวมกันยังไงก็แพ้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังไงรัฐบาลก็แพ้อยู่นะครับดังนั้นก็ก็มีเพียงแค่มีทีท่าฉันก็ยุบก่อนอ่ะแล้วก็ฉันก็ไม่สนใจเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วอ่ะมันก็เป็นอนาคตข้างหน้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อครับ
อ๋อแต่ว่าสมมุตินะอาจารย์ ถ้าพรรคส้มยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆเนี่ยหลายคนก็ประเมินว่าเขาน่าจะล็อกเป้าไปที่แค่บางพรรคมั้งพูดเลยก็ได้อาจจะเป็นพรรคกล้าธรรม
รายบุคคลอ่ะอ่า
เป็นรายบุคคลด้วยซ้ำอาจารย์ คุณอนุทินจำเป็นต้องยุบสภาเหรอคะ
ก็ คืออันนั้นก็เป็นเรื่องของการประเมินนะครับแล้วก็การดูความสัมพันธ์ระหว่างทาง
ครับ
ในแง่ของทางพรรคกล้าธรรมกับทางภูมิใจไทยนะครับว่าเขาต้องการที่จะจับมือเป็นพันธมิตรนะครับหรือช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันหลังจากการเลือกตั้งจับมือกันเป็นรัฐบาลเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
อื ม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องซึ่งต้องดูแหละครับว่าคุณอนุทินจะเอ่อจะปกป้องไหมนะครับคือการที่สมมตินะครับว่าอภิปรายคุณธรรมนัสก็จริง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่พ้นตัวคุณอนุทินอนุทินอยู่ดี
อ๋อ
เพราะว่าคุณอนุทินเป็นคนแต่งตั้งเป็นคนที่จะดึงเขาเข้ามาร่วม
เพราะเป็นนายก
อืมอืม
ดังนั้นก็เท่ากับตัวเองก็มีส่วนมัวหมองด้วยนะครับ
ดัง
ค่ะ
ถูกถูกไหมครับ
นั้นอาจารย์สมชัยก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้ยื่นอภิปรายคนเดียวคุณธรรมนัสเนี่ยนะคุณอนุทินก็คงจะต้องยุบเหมือนกันประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ก็คงขู่คงขู่นะครับแต่ว่าจะต้องวัดใจอะว่าถึงเวลาแล้วจะเอาอย่างนั้นหรือไม่นะเพราะว่าแม้จะธรรมนัสคนเดียวก็ตามเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลไม่กระทบด้วย ไม่ได้หมายความว่าคุณอนุทินหรือภูมิใจไทยไม่กระทบด้วยมันก็มีข้อกล่าวหาคุณไปแต่งตั้งของคนที่ไม่เหมาะสม
ครับ
นะครับรู้หรือสมควรจะรู้นะครับว่าขาดคุณสมบัติหรือมีสัตว์ต้องห้ามนะครับหรือมีความไม่เหมาะสมเกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็กระทบอ่ะนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าประเภทว่าตัวเองจะจะเอ่ออยู่เฉยๆสบายๆได้ตัวเองก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ บางคนเขาก็บอกนะคะว่าพรรคประชาชนนี่ดูล็อกเป้าแต่ผู้กองธรรมนัสล็อกเป้าแต่พรรคกล้าธรรมพรรคเดียวหรือเปล่าคะ
อืมผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการ
ครับ
ทำสิ่งนี้เพื่ออะไรนะ
แต่เขาทำถูกไหม
อืม
นะแต่ถ้าประเมินก็คือเออแต่ใช่ใช่แต่ก็ประเมินว่าอาจจะเป็นวิธีการที่อาจจะทำให้สังคมเห็นเด่นชัดนะครับ
เอางี้ก่อนอาจารย์มองเห็นตรงกันไหม อ่า
อืม
ว่า อะไรล่ะทำตามแคมเปญเขาอะ เออมีมีเราไม่มีเทาอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
อืม
ก็เลยพยายามที่จะหาเป้าเทาๆออกมานะที่จะทำให้เห็นว่าตัวเองเอาจริงเอาจังนะครับ ซึ่งพูดตามตรงนะฮะว่าการที่จะแต่งตั้งใครเป็นรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของของตัวคุณอนุทิน
ครับ
นะที่จะคัดเลือกพรรคการเมืองต่างๆเข้ามานะฮะให้ความเห็นชอบต่อคนที่จะเป็นรัฐมนตรีนะครับ นะฮะอันนั้นก็ต้องเป็นเป็นเรื่องของทางรัฐบาลเขา นะยกเว้นว่าคุณทำงานแล้วเอ่อมีข้อผิดพลาดบกพร่องนะครับจากการบริหารราชการอันนั้นมีหลักฐานชัดเจน
ครับ
ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าเขาไม่มีหลักฐานชัดเจนจะมาพูดถึงคุณสมบัตินั้นนี่ก็คงจะไม่เหมาะสมแล้วครับเพราะเป็นเรื่องของ
ทีนี้ ก็ กำลังจะเรียนถามอาจารย์
ของตัวรัฐบาลต้องรับผิดชอบ
กำลังจะเรียนถามอาจารย์สมชัยพอดีว่า สุดท้ายแล้วพรรคส้มกล้าจะยื่นไหมหรือแค่เอาเรื่องนี้มาหล่อเลี้ยงแคมเปญก่อนการเลือกตั้งเท่านั้น
เอ่อถ้าให้ผมประเมินคือขณะนี้เนี่ยเนื่องจากทุกคนรู้ว่าใกล้เลือกตั้ง
อ่า
ก็ต้องทำให้ตัวเองเกิดความโดดเด่นที่สุด ตอนนี้โดดเด่นในสายตาของในแง่ของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยคือพรรค <laughs> ทาง ทางพรรคประชาชนเนี่ยทำได้ก็คือว่าจะต้องมีภาพของการตรวจสอบที่เข้มข้น
อืม
ภาพของการที่จะเอาจริงเอาจังกับสิ่งซึ่งสอดคล้องกับแคมเปญของตัวเองนะฮะก็คือเรื่องของการที่ว่า มีส้มไม่มีเทาอะไรก็ทำนองแบบนี้ต้องทำสิ่งนี้ให้มันชัดเจนที่สุดครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ค่ะ
แล้วแล้วพรรคพรรคแดงเล่าพรรคเพื่อไทยนะเขากล้าไหม เขาจะ ยื่นอภิปรายไหมอาจารย์สมชัยคิดว่า
เออผมคิดว่าเขาเอานะครับเพราะว่านั่นคือการสร้างผลงาน
อ๋อ
ที่ดีที่สุดและเป็นไปได้ ใน ขีดความสามารถปัจจุบัน และถ้าหากว่าเขาไม่ทำเลยเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรขายอีก
ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อเขาทำแล้วเนี่ยสีส้มจะร่วมหรือไม่ ถ้าสีส้มไม่ร่วมเนี่ยสิ่งที่เพื่อไทยทำไปนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรโหวตยังไงในสภาก็ไม่มีทางที่ชนะได้ถูกไหมครับถ้าสีส้มไม่ไม่จับมือด้วย
อ๋อ ครับ อืม
นะแต่ว่าสีแดงก็มีโอกาสที่จะใช้จังหวะนี้ในการที่จะทำตัวเองให้โดดเด่นในการอภิปรายในสภา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าการย้อนคืนเนี่ย จากทางฝ่ายภูมิใจไทยสิทธิในการชี้แจงในการโต้ตอบกลับเนี่ยก็ยังมีอยู่
อืม
สีแดงอาจจะมีบาดแผลไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องประเมินเองครับว่า เวลาอภิปรายเข้าแล้วเนี่ยไม่เข้าตัวเอง
ถ้าเพื่อไทยจะยื่นเนี่ยจะยื่นทั้งคณะ ยื่นนายกเลยว่างั้นเถอะหรือจะเอาคุณผู้กองคนเดียว
เอ่อถ้าถ้าให้ผมประเมินเนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะ เอาทั้งคณะ
ทั้งคณะเลย
นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะอภิปรายถึงข้อบกพร่องของรัฐบาลในทุกๆมิติ แล้วก็ทำให้เห็นถึงอาจจะเป็นศักยภาพมุมมองของทาง พรรคเพื่อไทยอะว่าถ้าตัวเองเข้ามาบริหารตัวเองจะแก้ไขในทุกๆจุดทุกๆเรื่องอย่างไรแต่ถ้าว่าไป ว่าในเชิงของทางคุณธรรมนัสแต่เพียงคนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับประเด็นที่จะอภิปรายต่างๆก็อาจจะแคบเกินไปครับ
ครับ
อืม อย่างประเด็นเรื่องพรรคส้มกับพรรคประชาชนขอวนกลับมานิดหนึ่งนะคะ คือตอนนี้คนก็มองว่ามันเหมือนเป็นสงครามจิตวิทยาไหมคะ พรรคประชาชนและพรรคกล้าธรรมขออภัย เพราะว่าอย่างล่าสุดทางผู้การป๊อปนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ท่านก็ออกมาตอบโต้พรรคประชาชนที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะพุ่งเป้ามาที่พรรคกล้าธรรมเป็นหลักนะคะ ว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานอะไรแต่พยายามที่จะตีกิน เพราะฉะนั้นการที่จะเปิดประเด็นเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐาน เพราะว่าการกล่าวหาแบบนี้มันไม่ต่างจากการเปิดมาก่อน ผิดถูกไม่รู้ แต่ว่าสังคมเนี่ยด่าพรรคกล้าธรรมไปแล้ว ตรงนี้อาจารย์มองยังไงอะคะ
ก็อย่างที่ว่าไว้แหละครับว่าก็เป็นวิธีการในการที่จะทำให้ตัวเองดูดีในสายตาของ
ครับ
เอ่อ voters ของตัวเองนะครับหรือแม้กระทั่งคนกลางๆภายนอกทั่วๆไปเนี่ยซึ่งอาจจะยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ก็จะรู้สึกว่าทางพรรคประชาชนนั้นเนี่ยเป็นพรรคซึ่งมีหลักการนะมีอุดมการณ์เพียงแต่ว่าเป้าที่เขาจะตีนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถตีที่คุณอนุทินโดยตรงได้เนื่องจากว่าเขาเป็นฝ่ายส่งเสริมกันขึ้นมาเอง
อือฮึ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหานะในฝั่งของรัฐบาลที่อาจจะดูเทามากที่สุดนะนะแล้วก็ใช้จุดนี้เนี่ยเป็นจุดในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีบทบาทที่ดูสูงขึ้น
อ๋อ มันก็คือการเมืองเนอะอาจารย์เนาะ เอาจริงๆ มันคือการเมือง
และทุกอย่างเป็นการเมืองทุกอย่างเป็นการเมือง
ครับ
ขณะนี้เนี่ยยิ่งใกล้เลือกตั้งทุกอย่างยิ่งเป็นการเมือง
อ่า
นะครับ การเมืองก็คือว่าทำไงให้ตัวเองโดดเด่นมากขึ้น ทำให้ฝ่ายตรงข้าม
ดูแย่
ที่อาจจะเป็นคู่แข่งนะดูแย่ลงไปนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าทุกอย่างคือการช่วงชิงคะแนนเสียงช่วงชิงคนกลางนะคือประชาชนจำนวนมากอีกจำนวนหนึ่งนะที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกก็จะดูนะครับว่าเอออะไรเกิดขึ้นใน
อ๋อ
ครับ
ช่วงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ต้องห่วงครับข่าวการโจมตีไปมาเนี่ยจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อาจารย์ ครับ หากลบกลบหนี้ดูรวมๆแล้วอาจารย์สมชัยคิดว่าการยุบสภาจะเกิดก่อนสามสิบเอ็ดมกราคมปีหกเก้าไหมดูบรรยากาศแล้วเนี่ย
คิดว่าไม่และอาจจะหลัง
ไม่นะ
อ๋อเหรอ
จากนั้นด้วยซ้ำ
อ๋อเหรออ๋อ
อืม แล้วสมมุติอาจารย์
คิดว่า
อืม
ถ้า
ครับ
ปุบปับยุบเลย อาจารย์ว่าพรรคไหนได้ประโยชน์มากที่สุดคะตอนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ
เอ่อณตอนนี้เนี่ย คะแนนของภูมิใจไทยตีตื้นขึ้นมาแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับคือยังยังไม่พอที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งได้
อืม อ๋อ
ในขณะนี้เนี่ยในแง่ของกระแส นะครับหรือฐานคะแนนเดิมต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางพรรคประชาชนยังเหนือกว่านะครับยังเหนือกว่า แต่ว่าถ้าว่ายังมีเวลาที่ยืดออกไปนะครับทางภูมิใจไทยเองอาจจะสามารถสร้างผลงานที่เข้าตาประชาชนได้มากขึ้นในขณะเดียวกันทางฝ่ายพรรคประชาชนเองเนี่ยเออจังหวะเวลาที่ยืดออกไปเนี่ยมันก็อาจจะมีสิ่งที่เป็นปัญหาที่มากระทบพรรคนะครับในหลายๆเรื่องยกตัวอย่างคดีต่างๆที่ยังค้างอยู่มันอาจจะจบในช่วงใกล้ๆนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ถ้ายุบทันทีเนี่ยทางพรรคประชาชนเองน่าจะได้เปรียบมากที่สุดครับ
ทีนี้เอาละพรรคส้มนิดหน่อยอาจารย์เหลืออีกสองนาทีไม่เกินนะนะประมาณใช่ไหมน้องเหมียว ก็เรื่องที่มีความพยายามตอนนี้เข้าใจว่ายื่นแล้วนะยื่นยุบพรรคประชาชนกรณีที่ว่า เอาเงินของผู้ช่วยสสนะ ไปแจกจ่ายให้กับให้กับสมาชิกพรรคซึ่งโดยกฎหมายพรรคการเมืองนี่ผิดแน่นอนอาจารย์เป็นกกตมาก่อนนี่เรื่องนี้เข้าประเด็นไหม
คือถ้าหาก เอ่อถ้าหากว่าเอาเงิน
อ่า
เอาเงินใครก็แล้วแต่นะฮะ ไปให้ประชาชนเพื่อที่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย อันนี้ยังไงก็ผิด
ยังไงก็ผิดอืม
นะครับ ยังไงก็ผิดนะครับเพราะว่าการที่เขียนได้ชัดเจนครับในพรบพรรคการเมืองบอกว่า เอ่อคุณไม่สามารถให้เงินทรัพย์สินหรือสิ่งจูงใจเพื่อให้คนสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้
อืม
แต่ว่าโทษในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ไปไกลถึงยุบพรรค
เหรอฮะ
นะครับเอ่อเรื่องการยุบพรรคเนี่ยจะต้องพิสูจน์มากกว่านั้นหรือมีหลักฐานมากกว่านั้นเช่นมีพฤติกรรมในการล้มล้างการปกครองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
หรืออาจจะเป็นมีเรื่องของการที่ รับเงินนะครับจากแหล่งที่รู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นมันจะต้องมีเรื่องอื่นซึ่งประกอบกันเข้ามา
ไอ้ไอ้โทษ
เพราะฉะนั้นเราดูจากคำร้องที่คนเขาร้องเข้ามาเนี่ยเราเห็นว่าเขาพยายามจะเชื่อมโยงว่ามันเป็นบัญชีม้ามันเป็นเงินสีเทาอะไรอย่างนี้ต่างๆเหล่านี้ด้วย
ฮะ อืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่กกตต้องวินิจฉัยแต่เพียงแค่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เอาเงินจากใดก็แล้วแต่นะไปให้คนสมัครเป็นสมาชิกพรรคอันนี้ทุกพรรคถ้าพรรคไหนทำก็ผิดหมดครับ
อืม
แล้วสมมุติถ้าเงิน
ผิดผิดโทษโทษแค่ไหนโทษน้องเหมียวโทษแค่ไหนอาจารย์นิดเดียว
เออ เออไม่มากโทษทางอาญานะฮะ
ไม่มากนะ
ค่ะ
แก่คนที่กระทำการนะฮะเป็นโทษจำคุกแล้วก็โทษตัดสิทธิทางการเมืองไม่มากครับ
โอเค
แต่ถ้าเงินที่เอามาเนี่ย มันเป็นเงินจาก สิ่งผิดกฎหมายล่ะอาจารย์ อย่างนั้นจะแรงขึ้นไหมคะ หรือว่าก็ประมาณเดียวกัน
เออถ้าเงินที่เข้าพรรคเนี่ยเป็นเงินที่ รู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นเงินของบ่อนเงินการพนันเงินจากการประกอบอาชีพทุจริตต่างๆนะครับมาฟอกเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมาฟอกขาวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการทำผิดอะกฎหมายพรบพรรคการเมืองอันนี้ก็ถึงขั้นยุบพรรค เพราะว่าเราเคยมีเหตุการณ์ที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบแล้วอะ
อืม
ที่เอาเงินกู้ใช่ไหมฮะมาเป็นรายได้เขาก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยก็เป็นเงินที่รู้สมควรจะรู้ว่าได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการ
อืม ใช่ ๆจากคุณธนาธร
ยื่นคำร้องนะครับเข้าไป
ครับ
ว่าจะสามารถเชื่อมโยงแล้วก็มีหลักฐานต่างๆมากน้อยเพียงไรนะครับยัง
อืม
อืม
ไกลหัวใจอยู่ตอนนี้ยังไกลหัวใจ
โอเคถือว่ามีแผลแต่ยังไกลหัวใจเนอะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์สมชัยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ท่านเป็นอดีตกกต.ท่านก็จะรู้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยแหละค่ะ เงินที่เอาไปสมัครเป็นสมาชิก
ใช่ ส่วนเรื่องของที่ไปยื่นพรรคประชาชนนะนะ
อือฮึค่ะ
เขาบอกว่าติดตามข่าวเที่ยงเขาบอกเขาเตรียมเรื่องนี้อยู่
ค่ะ เดี๋ยวเกาะติดกันนะคะ